มาค่ะอันนี้ห้องครัว
อู้
โอ้โห
ตู้เย็น
น่ารักดีจังเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไร นี่คืออะไร
น้ำน้ำลำไยป่ะ
เขาทำบ๊วยดอง
บวยดอง
บ๊วยดอง
บ๊วยดอง
เนี่ยไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเถอะโอ้โหทำไมต้อง organize ขนาดนี้
ยาคนยาหมายาผิวหนังคนมันเยอะ
ไม่ม่อนม่อนเคยไปกินของหมา
ก็ดูมันปนกันอยู่อย่างเงี้ยมันต้องมีพลาดบ้างแหละ
ไม่ธรรมดา
ม่อนดูใช้ชีวิตแบบน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะหนูถึงบอกว่าน่าเป็นห่วง
แต่อันนี้ เห็นบอกว่าเป็นสาวน้อยร้อยดราม่า
ขนาดเรียนจบอะยังแบบโดนหาว่าจ้างเรียน
ล่าสุดใช่ไปเรียนปริญญาโทแล้วก็เหมือนมีใครแบบ มาเขียนอักษรย่อนู่นนี่นั่นคนก็จะ มินว่าแบบด้วยความที่มอมาคนในวงการเรามีเยอะมากก็จะโดนกันบ่อยส่วนใหญ่มิ้นกับใหม่เนี่ยจะโดนแล้วเราก็จะแบบอ่ะมาอีกแล้ววันนี้จะมอไหน
suffer ไหม
ไม่มินว่าคนไม่ไม่ไม่เก็บเลยค่ะพี่ป๋อมินจะนิ่งแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่มินว่ารอเวลาผ่านไปคนก็จะไอ้นี่เอง
มีแขกมาเยือนฮะ
ส
ใครมาล่ะเนี่ย สวัสดีครับ
เพิ่งคุยกันอยู่เองแล้วก็เมื่อวานก็ทักหาพี่ตู่ด้วย
เดี๋ยวบอกทีมงานก่อนนะฮะว่าไม่ต้องมีแขกมาแล้วนะโต๊ะไม่พอแล้ว
ไปไปอุดหนุนมา
ร้าน มิ้นมา
เออ แล้วมือถืออะไรมือถืออะไรมือเธออะ
ไก่ทอดตรงนี้อร่อยมากเลยนะ
โอ้ยเจ้า รีวิวรีวิวอีกแล้ว
เมียถือแก้วที่สุดแสนจะไฮโซ ผัวจกไก่
เดี๋ยวเราฟังเสียงนะฮะ
อร่อยคุณตู่ต้องเป็นคนที่เอ็นดูน้องมิ้นมากๆมาถึงมาแบบเซอร์ไพรส์ขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่ง
ยังไงครับ
คือมีอะไรก็จะถามพี่ตู่ตลอด
นี่สนิทกันมาตั้งแต่น้องมิ้น
ตอนที่มิ้นมาเซ็นสัญญาวันนั้นก็ถามคนดูแลศิลปินว่าเอาเด็กคนนี้ทำอะไรอ่ะเพราะว่าสิบเอ็ดมันเด็กมากคือจะเล่นเป็นเด็กมันก็ไม่เด็กแล้วจะเล่นโต
เออก็ยังไม่ได้
ก็ถามว่าเอามาทำอะไรเนี่ย
เอามาตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่สิบเอ็ด
ใช่วันที่แคสหนูใส่ชุดเนตรนารีอะ
โหจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็แค่สิบปีเองนะแป๊บเดียวเลยอ่ะ
มันสิบแปดปี
แปดปี
อุตส่าห์อุตส่าห์ลดให้น้องไปตั้งเยอะยังไม่เอออาตามเราอีก
แล้วคุณมาวินจะเจอเขาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
แก้วตาหวานใจ
อ๋อใช่เราเล่นด้วยกัน
เล่นกันเล่นเป็นน้องสาวผมครับเรื่องนั้นน่ารักมิ้นคนน่ารักเป็นเด็กโกโก้หน่อยแล้วก็เป็นเด็กที่แกล้งแล้วถ้าใครหลับนะจะมีรูปอาจารย์หมดเลยมิ้นเก็บครบเลย
แล้วทำไมเอ็นดูกันอ่ะคือเล่นละครของคุณตู่ปะ
คือเริ่มมาสนิทกันเพราะว่าเล่นแก้วตาหวานใจเนี่ยแหละค่ะเรื่องแรกตอนนั้นนะคือตอนนั้นตู่เพิ่งทำละครไม่กี่เรื่องเองแล้วก็แบบการจะได้ดาราคนไหนมันก็ค่อนข้างยากแล้วตอนนั้นนะเขาดังนะเขาดังเลยเราก็แบบว่าเขาจะเล่นให้เราไม่หวาอะไรอย่างเงี้ยเอ อแล้วพอแล้วพอบอกเขาเล่นช่องบอกว่าเอ้ยไม่เล่นนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเลยได้คุยกับน้องว่าเดี๋ยวมันร่วมงานกันหลังจากนั้นก็สนิท
ก็เรื่องนั้นที่พี่ตู่พากองไปถ่ายที่สวนสัตว์ตอนที่ภูผา
เออใช่
พี่ตู่ก็เป็นคนยกกองไป
ก็คือช่วงนั้นเลย
ใช่
ปอกจีกช่วงปอกจีก
เขาเป็นคนยังไงอะคุณตู่ลุคเขาเหมือนคนหวานหวาน
มิ้นท์เหรอมิ้นท์เป็นคนไม่หวานนะคะหรือว่าเขาไม่หวาน
ถ้ารู้จักจะไม่หวาน
ไม่หวานเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสกับอะไรมีปัญหาโทรมาเสร็จอืมแต่หนูว่าก็ช่างมันเถอะว่าเอาโทรปรึกษาคุยอยู่ตั้งนานละ
เออสรุปด้วยตัวเองเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
แต่พี่ตู่ก็จะเป็นคนแรกๆที่นึกถึงแล้วก็โทรหาปัญหาชีวิตใดๆเอ่ย
ตู่หนูทะเลาะกับน้องอีกแล้วนะ
ใช่
โอ้ยจิปาถามากเลยเนาะ
คุณตู่เห็นมาสิบแปดเห็นมาสิบแปดปีเป็นไงฮะพัฒนาการของน้องถึงวันนี้
ตอนแรกๆมันเด็กมากจริงพี่ป๋อสิบเอ็ดน่ะแต่พอเขามาสักพักเขาเริ่มทำธุรกิจเริ่มมีความรับผิดชอบแต่เขาก็มีความรับผิดชอบมาตั้งมาต่อเนื่องเนาะเพราะว่าส่งน้องทุกคนด้วย
ใช่
แล้วมีช่วงหนึ่งที่น้องเขาจะไปเรียนเมืองนอกเขามาปรึกษาว่าจะส่งน้องไปเรียนที่ไหนนะ
ออสเตรเลียค่ะคนเล็กคนเล็ก
แล้วก็ถามว่าเธอคำนวณหมดทุกอย่างแล้วยังเธอไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาก็บอกรีว่ารีเหมือนอย่างเงี้ยไม่ค่อยคิดเลยรีว่ารีไหวรีทำได้
ลุยไปก่อน
รีทำได้
เก่งเนาะเป็นคนที่ plan ชีวิตให้กับน้องทุกคน
คือจริงๆมิ้นอยากไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กแต่ด้วยความที่เราทำงานตลอดเราจะไม่มีโอกาสได้ไปก็เลยแบบคนเล็กถ้าพอเราส่งได้แล้วคิดว่าเออเขาไปได้เราก็แบบเต็มที่เลย
โอ้ยเป็นแม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย
เห็นไหม
มิ้นเป็นผู้จัดด้วยไหมเหรอ
มาทำซีรีส์ออนไลน์ค่ะ
นี่โอเค
เป็นผู้จัดแล้ว
เริ่มเพิ่งเริ่มเลยล่าสุดก็คือไปบุกโรงเรียนมัธยมเพื่อหาส่องเด็กว่าแบบใครพอมีแวว
ไปสเกลเองเลยเหรอ
สเกลเองค่ะไปโรงเรียนเองเลย
เหมือนที่พวกเราจะทำซีรีส์ไงบังแคแชร์รัก บังแคแชร์รักอ่ะ
ชื่อดีว่ะพี่
เฮียเป็นผอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาฮิตดารายุคเก้าสิบนะ
เออบังแคแชร์รัก
อ้าวมีธุรกิจสิ
เฮ้ยเราต้องมีสิถ้าถ้ามาเจอมิ้นท์มันต้องมีของ
อะไรไหนดูสิ
อันนี้ทำมาหลายปีแล้วชอบอันนี้จะเป็น product ใหม่ที่กำลังจะทำ
โอ้ย
เคี้ยวยังบอกอร่อยเนี่ย
เข้าไปในปากเนี่ยฉันเข้าไปในปากมันละลายในปากมันเย็นฉ่ำชื่นใจ
นี่คุณมาวินคุณเป็นเจ้าพ่อรีวิวคุณรีวิวไอติมให้น้องหน่อย
พอกัดเข้าไปความรู้สึกตอนแรกที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นยังไง
เย็นฟันครับ
เย็นฟัน
เย็นฟัน
รสอะไรอ่ะรสหาซื้อได้ที่ไหนยังไงเนี่ย
สั่งไลน์แอดเลยค่ะส่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
เดี๋ยวขอแบบว่าจัดจัดแบบรีวิวแบบมาวินหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่า
มาตักมาเต็มๆช้อนกันเลยนะฮะมาโอ้โห
ไม่ยอมคุณมาวินอยู่แล้ววันนี้กูต้องเต็มที่
จริงเว้ย
วันนี้กูต้องเต็มที่
เอาโอ้โหเอางัดกันมางัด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 
ว่ามาวินมาทั้งที
มาพอดีคำนะครับ
ครับจัดไปครับคำโตๆลุยครับ
โอ้
พี่ป๋อรสอะไรอ่ะ
วันนี้มาเยี่ยมมิ้นแล้วอยากจะบอกอะไรน้องสาวคนนี้บ้าง
บอกอะไรเหรอ นางก็รู้ว่าเราอะเอ็นดูนาง แล้วก็จริงๆรักไม่ใช่แค่นางนะคะ คือรักทั้งครอบครัว
ครอบครัว
น้องทุกคนพ่อแม่อะไรเงี้ยก็สนิทสนิทเหมือนเป็นแบบเหมือนญาติกันอะ
ใช่
ก็คือรู้เรื่องราวของบ้านเขาแล้วก็เราก็รู้สึกเขามีเขามีปัญหาอะไรเราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นห่วงนะเป็นห่วงไปถึงน้องๆด้วยเวลามีชอบมีปัญหา
ใช่
ด้วยวัยด้วยวัย
ด้วยวัยแต่ตอนนี้ดีแล้วผมว่าเขาน้องเริ่มโตขึ้นแล้ว
เข้าที่เข้าทาง
มิ้นเองอะอยากจะมีอะไรพูดถึงแม่คนที่สองเนาะ
จริงๆอยู่กันมาเกินครึ่งชีวิตของมินิกะที่อยู่กับพี่ตู่พี่วินแล้วก็พี่ๆเขาก็รู้ทุกอย่างในบ้านจริงๆคือเรียกได้ว่าทุกเรื่องราวของชีวิตไม่ว่าจะการใช้ชีวิตเราหรือทั้งครอบครัวการเป็นห่วงเป็นใยคือรับรู้ได้จากพี่ตู่ว่าเขารักเราจริงๆโดยที่แบบไม่ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยใดๆอะไรเงี้ยรู้เลยค่ะต้องขอบคุณมากๆ
น่ารักมากเลยก็ความรักแบบนี้ก็แน่นอนครับบ้านต่อไปก็ต้องเป็นบ้านคุณตู่แล้วล่ะ
ยังไม่เสร็จจ้ะ
ตอนนี้กี่ปีเมื่อไหร่
ยังไม่
ปีนี้ผมเชิญจริงๆผมลื้อฝ้าตอนนี้ครับ
อ๋อลื้อฝ้าอยู่เหรอ
แอร์เดินไฟทำทุกอย่างอยู่ครับ
เออแล้วเราจะไปดูกัน
อันนี้ก็เห็นตั้งแต่เด็กเด็กน้อย จนตอนนี้มีเมียนะรู้สึกเป็นผู้เป็นคนนะ
โอ้โหพี่
เมื่อก่อนเป็นยังไงคะพี่โอ๋
เมื่อก่อนก็ดีนักแหละคนเนี้ยโอ้โห
เฮ้ยความลับเยอะไอ้เทปนี้ต้องดูความลับเยอะเทปนี้ต้องดู
ขอบคุณแขกรับเชิญก่อนไหม
ขอบคุณสิคะ
ขอบคุณครับคุณตู่มาวินขอบคุณนะครับขอบคุณน้องมิ้นด้วยนะฮะขอบคุณมากขอบคุณทั้งครอบครัวเลยทีเดียวอาทิตย์หน้าครับบ่ายสองสิบห้านะครับมาพบกับรายการของเรานะครับและแน่นอนนะครับเป็นแฟนคลับกับเราไปแบบนี้เราชัยไปหมดทุกที่เขาจะเชิญหรือไม่เชิญเราไฟบังคับครับ
โอเคกลับมาเจอกันใหม่บ่ายสองโมงสิบห้า
บ่ายสองโมงสิบห้าวันอาทิตย์นะครับทางช่อง สาม เอช ดี ของเราวันนี้ลาไปก่อนครับตีท้ายครัว
แม่สวัสดีแม่ก่อน ไม่ใช่
อันนี้ใครนี่มิ้นเหรอ
หนู
อ๋อหนูตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆเป็นอาหมวยมากเลยพี่
ทำไมเด็กๆหมวยอ่ะทำไมโตมาแบบคมเนาะ
ได้คุณพ่อเลยค่ะตอนเนี้ยเกิดมาแล้วโกบอกอืมเซ็งรีห่อ
ใช่เลย
ใช่เลยแบบร่ำรวยแต่พอเกิดมาครอบครัวต้องเฮงรวยแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย